อ่ะเรากลับมาดูในตัวเค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาตินะฮะหรือที่เราเรียกอีกอย่างว่าสมุดปกเหลืองนะฮะซึ่งก็ถูกเขียนด้วยหลวงประดิษฐ์มนูธรรมนะฮะก็เป็นผู้ร่างนะฮะหรือว่าท่านอีกชื่อหนึ่งก็คือท่านปรีดีพนมยงค์ก็ท่านก็เป็นผู้ร่างเค้าโครงเศรษฐกิจนะฮะซึ่งทำไมการร่างเค้าโครงของท่านปรีดีเนี่ยถึงเกิดความขัดแย้งขึ้น ต่อมาอาจารย์จะพูดถึงเน้นไปที่กติกาใหม่ทางการเมืองที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าไม่เคยมีรัฐธรรมนูญขึ้นมาก่อนในประเทศไทยนะฮะแล้ว ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งทำให้สยามเนี่ยมีรัฐธรรมนูญถึงสองฉบับ ในระยะเวลาหกเดือนนะฮะอย่างที่อาจารย์บอกว่ามีฉบับชั่วคราวใช่ไหมฮะในเดือนมิถุนาสองสี่เจ็ดห้าแล้วก็มีฉบับถาวรขึ้นในวันที่สิบธันวาสองสี่เจ็ดห้านะครับมีสถาบันพระมหากษัตริย์นะเป็นประมุขสูงสุดนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเรานะฮะแล้วก็จะมีการคงซึ่งพระราชอำนาจนะฮะไว้จำกัดเพียงส่วนหนึ่งนะฮะ ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นสภาเดียวที่มีสมาชิกสองประเภทนะฮะก็คือมี รูปแบบสมาชิกในสภาเนี่ยมีอยู่สองประเภทนะคือหนึ่งคือเกิดจากการเลือกตั้งและสองเกิดจากการอะไรฮะแต่งตั้งนะฮะซึ่งในสมัยแรกนะฮะก็จะมีสมาชิกจากการแต่งตั้งเท่านั้นนะฮะ ในบทเฉพาะกาลก็จะมีการระบุว่าในสภาช่วงแรกเนี่ยจะมีเฉพาะการแต่งตั้งเท่านั้นนะแต่ก็ถือว่ามีการวางรากฐานให้เกิดการเลือกตั้งในสมัยสองสี่เจ็ดห้านึกออกไหมฮะแต่ว่าในช่วงแรกๆที่เราจะต้องขับเคลื่อนประเทศไปเนี่ยที่จำเป็นจะต้องมีระบอบรัฐสภาเนี่ยสสหรือสมาชิกผู้แทนราษฎรเนี่ยก็เกิดจากการแต่งตั้งนะฮะการแต่งตั้งในที่นี้ก็มาจากทาง กลุ่มคณะเจ้านะฮะแล้วก็กลุ่มคณะราษฎรซึ่งก็ได้คัดเลือกกลุ่มคนที่จะเข้ามามีความรู้มีบทบาทในการขับเคลื่อนประเทศนะฮะก็เลือกกันเข้ามานะฮะก็ทำให้เกิด สภาแรกขึ้นในประเทศไทยนะฮะ ขณะเดียวกันในด้านฝ่ายบริหารนะฮะซึ่งก็ใช้คำว่าคณะกรรมการราษฎรฮะเป็นอำนาจหน้าที่ของสภาที่จะเลือกอะไรฮะคณะกรรมการราษฎรนะฮะหรือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะก็คือมีการเลือกนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะฮะขึ้นมานะฮะแล้วก็เป็น ท่านนายกรัฐมนตรีท่านแรกก็คือใครฮะเราพอจะนึกกันออกไหมฮะในวิชาประวัติศาสตร์นะฮะก็คือพระยามโนปกรณ์นิติธาดานะฮะก็คือเป็นได้ถูกรับเลือกเป็นประธานนะฮะคณะกรรมการราษฎรหรือนายกรัฐมนตรีคนแรกนั่นเองนะครับ ก็กล่าวโดยสรุปนะฮะรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนี้เป็น ก็มีการจำกัดพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นรูปแบบเดิมของการปกครองของสยามก็คือสมบูรณาญาสิทธิราชนะฮะ จำกัดอำนาจของฝ่ายบริหารและจำกัดอำนาจส่วนใหญ่เนี่ยให้ขึ้นอยู่กับสภาผู้แทนราษฎรหรือสภาที่เกิดขึ้นมาเองนะฮะ ซึ่งในสมัยนั้นนะฮะอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไป สมาชิกในสภาทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการแต่งตั้งนะฮะนอกเหนือจากนั้นนะฮะมีการประชุมสภาครั้งแรกเนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะฮะ สองสี่เจ็ดห้า ที่การประชุมเลือก อย่างที่อาจารย์บอกว่านายกรัฐมนตรีคนแรกก็คือพระยามโนปกรณ์นิติธาดานะฮะและก็มีคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดเจ็ดท่านนะฮะแล้วเจ็ดท่านเนี่ยก็ใช้เวลาห้าเดือนในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรขึ้นมานะฮะและก็ถูกตราประกาศใช้ในวันที่ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า นะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญ อีกเหตุการณ์หนึ่งใน หน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับสิ่งที่อาจารย์อยากจะเน้นเพิ่มเติมนะครับใน section นี้ก็คือเรื่องเค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาตินะฮะและก็พร้อมกับปัญหาความขัดแย้งเรื่องสมาคมทางการเมืองนะฮะอย่างที่บอกว่าไม่ว่าเราจะดำเนินการหรือว่าเลือกนโยบายอะไรนะฮะก็จะมีปัญหาและความขัดแย้งเกิดขึ้นมานะฮะเป็นเหตุและเป็นผลกันอย่างที่อาจารย์บอกในการศึกษาหรืออ่านประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งไม่ได้เกิดขึ้นมาโดดๆนะฮะจะมีเหตุปัจจัยและผลที่ตามมาในการเราเลือกที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะในทางการเมืองก็เช่นกัน อันนี้เรามาดูว่าภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยที่อาจารย์เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็มีประเด็นที่เราน่าจะโฟกัสเข้าไปก็คือเค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาติแล้วก็ปัญหาเรื่องความขัดแย้งนะฮะอย่างที่อาจารย์บอกว่า เรามีรัฐสภาเกิดขึ้นมาแล้วเรามีสมาชิกผู้แทนราษฎรแล้วแต่ยังไม่มีการเลือกตั้งนะฮะเห็นไหมฮะแต่เกิดจากการแต่งตั้งมาล้วนๆนะฮะซึ่งในช่วงแรกก็จะเป็นในรูปแบบประมาณนี้นะครับอ่ะเรากลับมาดูในตัวเค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาตินะฮะหรือที่เราเรียกอีกอย่างว่าสมุดปกเหลืองฮะซึ่งก็ถูกเขียนด้วยหลวงประดิษฐ์มนูธรรมนะฮะ ก็เป็นผู้ร่างนะฮะหรือว่าท่านอีกชื่อหนึ่งก็คือท่านปรีดีพนมยงค์ก็ท่านก็เป็นผู้ร่างเค้าโครงเศรษฐกิจนะฮะซึ่งทำไมการร่างเค้าโครงของท่านปรีดีเนี่ยถึงเกิดความขัดแย้งขึ้น นะฮะเพราะว่าการสร้างเศรษฐกิจหรือการจะสร้างเค้าโครงเศรษฐกิจในรูปแบบของท่านปรีดีเนี่ยเป็นรูปแบบที่อาจจะออกไปทางสังคมนิยมสักนิดนึงนะฮะ ซึ่งเขาก็ออกแบบมาหรือดีไซน์มาเพื่อให้สอดรับกับหลักการหนึ่งในหกของคณะราษฎรซึ่งประกาศไว้นะครับซึ่งบอกว่าจะต้องบำรุงความสุขสมบูรณ์ของคณะ ของราษฎรในทางเศรษฐกิจนะฮะโดยรัฐบาลจะหางานให้ราษฎรทุกคนทำจะวางแผนเค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาติไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยากอีกปัญหาหนึ่ง ในการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยคือเรื่องปัญหาความอดอยากความยากจนนะฮะที่เกิดขึ้นในประเทศสยามของเรานะฮะคณะราษฎรก็เลยวางหลักการซึ่งอาจารย์ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในหกหลักที่คณะราษฎรเนี่ยพยายามจะผลักดันนะฮะก็คือซึ่งเป็นที่มาของการเกิดเค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาตินั่นเองนะฮะซึ่งเค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาตินี้ได้เสนอสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยเกิดขึ้นในสังคมมาก่อนนะฮะนั่นคือการที่รัฐบาลนะฮะจะใช้พันธบัตรซื้อที่ดินสำหรับเพาะปลูกทั้งหมดนะฮะ ยกเว้นที่อยู่อาศัย ดังนั้นชาวนาก็จะกลายเป็นลูกจ้างของรัฐบาลนึกออกไหมฮะอันนี้เราเห็นไหมมันออกกลายเป็นสังคมนิยมและเค้าโครงเศรษฐกิจแบบของท่านปรีดีเนี่ยรัฐเนี่ยออกทุนให้ชาวนาทำนานะฮะแล้วก็กลายเป็นลูกจ้างของรัฐได้รับเงินของรัฐบาลคุมและรัฐบาลก็คุมกิจการใหญ่สุดของประเทศก็คือข้าวนะฮะทั้งในด้านการขายผลิตก็คือรัฐเนี่ยเข้ามาควบคุมทุกอย่างที่เกี่ยวกับข้าวซึ่งเป็นสินค้าส่งออกหลักของประเทศสยามในขณะนั้นนะฮะ ซึ่งกลายเป็นว่าการเป็นการตัดคนกลางนะฮะในขณะเดียวกันก็ระบบ กำไรขาดทุนก็จะถูกขจัดออกไปด้วยนะฮะประชาชนก็จะซื้อข้าวของจากร้านค้าของรัฐบาลอย่างเดียวนะโอ้โหเราฟังกันดูแล้วเป็นไงฮะ ค่อนข้างจะสังคมนิยมมากนะฮะคิดดูว่ารัฐเป็นเจ้าของทุกอย่างนะฮะเราทำงานปลูกข้าวแล้วก็ส่งให้รัฐรัฐเอาไปขายเรารัฐก็จ่ายเงินเราเราก็เอาเงินไปซื้อในร้านค้าสวัสดิการถ้าในสมัยนี้ก็ อาจจะเป็นร้านค้าธงฟ้าหรือว่า ร้านค้าตามนโยบายนะฮะเราจะเห็นชื่อประชารัฐเป็นต้นนะฮะในนี้ก็คือเป็น เหมือนกับเราให้เราลองจินตนาการว่าถ้าเราหาเงินมาเราขายแรงงานไปขายความรู้ไปแล้วเราต้องถูกผูกขาด อำนาจหรือว่าผูกขาดเจตจำนงในการซื้อในที่ที่เดียวเนี่ยมันก็คงจะ ไม่ค่อย happy ถูกต้องไหมฮะแน่นอนว่ามันก็นำมาซึ่งความแตกแยกนะฮะหรือความหลากหลายของทางความคิดนั่นเองนะบางคนก็บอกว่าเอ้ยเออก็ดีนะระบบรูปแบบนี้ก็ทำให้เออเราประเทศเราพัฒนาได้ง่ายขึ้นแต่ว่าในอีกมุมนึงมันก็กลายเป็นการผูกขาดถูกต้องไหมฮะคนไม่ได้มีอำนาจในการที่จะซื้อหรือจะทำอะไรโดยเสรีคนไม่มีเจตจำนงอะไรการพัฒนานั้นจะเป็นการพัฒนาจากภาครัฐอย่างเดียวนะฮะรัฐวางเค้าโครงไว้อย่างไรก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะฮะไม่ว่ารูปแบบเค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาติของท่านปรีดีเนี่ยก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะฮะเหมือนกับทุกๆเรื่องหรือทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองของสังคมไทยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าพอท่านปรีดีเสนอเค้าโครงเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะไปในรัฐสภาก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะฮะว่าบางครั้งนี่จะเป็นโครงการคอมมิวนิสต์หรือเปล่านะฮะหรือว่าเป็น โครงการแบบสังคมนิยมเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะในประเด็นนี้ทำให้ รวมปัจจัยการผลิตส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาที่รัฐนะฮะซึ่งเอกชนนะฮะก็เกิดความแตกแยกอย่างชัดเจนนะฮะว่าเอ้ยถ้าอย่างนี้มันก็เป็นการผูกขาดของภาครัฐอย่างเดียวอะไรไม่มีการกระจายอำนาจนะฮะก็กลายเป็นปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเรื่องเค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาตินะครับอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นภายหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า นะครับนอกเหนือจากเหตุการณ์ที่อาจารย์จะเล่าให้ฟังนะฮะก็เดี๋ยวเราจะเจอกับอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญนะฮะอย่างที่อาจารย์บอกว่าไม่มีเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นลอยๆหรือว่าเหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นในการเมืองโดยที่ไม่มีเหตุและผลนะฮะเราจะมาดูเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น อีกเหตุการณ์ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วก็เปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองไทยนะฮะก็คือเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ